ขับรถครูดฟุตบาทเคลมประกันได้ไหม ตอนเคลมต้องบอกว่าอะไรเสียเงินหรือเปล่า แล้วประกันชั้นไหนที่คุ้มครอง วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลครับ แล้วก็ Priceza Money ครับ เว็บเปรียบเทียบประกันรถยนต์ที่จะทำให้ประกันรถยนต์เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วครับยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ ผมก็ฝากทุกคนนะ กดเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตจากเราด้วยนะครับ รถครูดฟุตบาทครับเป็นอุบัติเหตุยอดนิยมที่สามารถเกิดขึ้นกับเราได้ทุกวันเลย ซึ่งทุกคนสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเกิดทุกคนนะขับรถไปชนฟุตบาทขึ้นมา เราต้องแจ้งประกันยังไงให้ไม่เสียเงิน เพราะจริงๆแล้วครับการชนฟุตบาทเนี่ยเคลมได้แบบไม่ต้องเสียเงินนะครับ โดยก่อนอื่นครับอุบัติเหตุชนฟุตบาทครับจะมีประกันรถยนต์ที่คุ้มครองเนี่ยแค่ชั้นเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งนั่นเอง ส่วนถ้าใครทำประกันรถยนต์ชั้นอื่นๆอยู่อย่างเช่นสองบวกสามบวกสองหรือสามเนี่ยจะไม่คุ้มครองนะครับถ้าทุกคนไปชนกับฟุตบาท และเมื่อเราครับเกิดอุบัติเหตุชนกับฟุตบาทปุ๊บเวลาเราจะแจ้งกับประกันรถยนต์ของเรานะฮะก็ให้แจ้งไปตามตรงได้เลยว่าเราเกิดอุบัติเหตุชนฟุตบาทนะครับที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร การแจ้งประกันแบบนี้ครับจะไม่เสียเงินเพิ่มนะ เพราะอุบัติเหตุชนฟุตบาทครับจะถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่มีคู่กรณี คู่กรณีของเราก็คือฟุตบาทนั่นแหละนะครับการเคลมแบบมีคู่กรณีแบบนี้เนี่ยนะครับเราจะไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับหรือว่าไม่ต้องจ่ายสิ่งที่เรียกว่าค่าเสียหายส่วนแรกนั่นเอง แต่ก็มีเคสนะครับที่หลายๆคนนะเกิดอุบัติเหตุชนฟุตบาทแล้วสุดท้ายเรียกประกันมาต้องเสียเงินเพิ่ม ต้องบอกว่ามันมีสองกรณีหลักๆครับประมาณนี้ ข้อแรกเลยนะครับก็คือว่าเวลาเราแจ้งประกันหลังจากเกิดอุบัติเหตุชนฟุตบาท เราดันไปบอกว่าไม่รู้ว่าชนกับอะไร หรือไม่รู้ว่าชนเมื่อไหร่ที่ไหนนะครับ อยู่ๆก็เกิดรอยมาแล้ว ซึ่งถ้าเราแจ้งประกันแบบนี้เนี่ยนะครับประกันเขาจะถือว่าเราชนแบบไม่มีคู่กรณีนะครับเพราะไม่สามารถแจ้งได้ว่าเกิดเหตุที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ อันนี้จะถือว่าไม่มีคู่กรณี ก็จะต้องเสียเงินค่าเสียหายส่วนแรกเพิ่มนั่นเองครับ หรืออีกกรณีหนึ่งครับ คือรถเราเนี่ยชนฟุตบาทและเราสามารถแจ้งประกันได้จริงๆนะครับว่าเกิดที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร แต่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับมันไม่ได้รุนแรง มันไม่ได้ทำให้ชิ้นส่วนของรถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุถึงบุบแตกร้าว แบบนี้เนี่ยนะครับมันเป็นกฎระบุไว้เลยนะครับว่าถ้าไม่บุบแตกร้าวเนี่ยเคลมปุ๊บเราต้องเสียเงินค่าเสียหายส่วนแรกก่อนอ่านะครับแต่ว่าข้อสองเนี่ยก็อาจจะไม่เสมอไปนะบางบริษัทประกันเขาอาจจะอนุโลมให้นะครับมันไม่รุนแรงเท่ากับข้อแรกเนาะข้อแรกเนี่ยบอกไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเสียเงินแน่นอน แต่ข้อสองนะครับบางบริษัทประกัน ถ้าเขาเห็นว่าแผลมันเออมันเอ้ยมันเคลมได้เนี่ยเขาก็เคลมให้โดยไม่เสียเงินนะครับ เล่าไว้ประมาณนี้นะ ทีนี้ครับก็มีข้อสงสัยเพิ่มเติมอีกนะครับว่าถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุชนฟุตบาทนิดหน่อยนิดหน่อยแบบนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องแจ้งประกันในทันทีหรือเปล่าก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเราสามารถแจ้งประกันในทันทีได้เลยเนี่ยนะครับจะดีมากเพราะว่ามันถูกต้องตามกฎระเบียบที่เขาระบุไว้ทุกอย่างนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยตามกฎแล้วนะเขาจะต้องแจ้งประกันทันทีหรือเร็วที่สุดแต่ถ้าเรายังไม่สะดวกนะครับหรือว่าเราไปชนในที่มืดๆลับตาคนหรืออะไรก็ตามยังไม่อยากแจ้งเคลมนะครับส่วนนี้เนี่ยบริษัทประกันเขาก็มีการอนุโลมให้เหมือนกันนะครับเราสามารถที่จะแจ้งเคลมทีหลังได้นะหรือในกรณีของบางคนอาจจะเก็บแผลที่ชนแบบนิดหน่อยนิดหน่อยเนี่ยเคลมทีเดียวสัก สองถึงสาม แผลแบบนี้เรียกประกันมาจดจดจดมาเคลมทีเดียวอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหลายๆบริษัทส่วนใหญ่เขาก็อนุโลมให้แบบนี้ครับแต่ถ้าทุกๆคนไม่ชัวร์นะสมมุติว่าไม่ชัวร์กลัวว่าแบบบริษัทประกันจะไม่ให้เคลมหรือเปล่าถ้าเราเคลมช้าอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลยทุกคนสามารถโทรเข้าไปที่บริษัทประกันของตัวเองได้เลยนะครับโทรเข้าไปแล้วเราไม่ต้องแจ้งเคลมนะครับโทรไปถามว่าเราเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยสามารถแจ้งเคลมทีหลังได้ไหมนะครับตรงนี้เขาก็จะมีคำแนะนำให้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องแจ้งเคลมนะโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลเฉยๆก็ได้นะครับ อ่ะและนี่คือทั้งหมดของข้อมูลนะที่ผมคิดว่าทุกคนควรจะรู้ไว้นะถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุครูดฟุตบาทนะครับแต่ถ้าทุกคนนะครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะที่ผมอาจจะยังนึกไม่ถึงแบบแต่ละคนอาจจะมีคำถามของตัวเองอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวจะมาตอบให้เร็วที่สุดเลยนะหรืออยากจะคุยแบบส่วนตัวก็ได้เหมือนกันนะครับสามารถแอดไลน์นะครับเข้ามาได้นะครับที่ แอท Priceza Money ได้เช่นกันนะครับและอย่าลืมนะครับคิดจะเปรียบเทียบประกันรถยนต์นะครับคิดถึง Priceza Money กันไว้ด้วยนะก่อนไปครับก็ฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก่อนไปนะขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนวันนี้สวัสดีครับ